โอเคเนื่องด้วยวันปีใหม่นะครับ พวกเราชาว OMEGA นะครับ ขออวยพรให้ DNA นะครับ มีความสุขความเจริญนะครับ ในวันสงกรานต์ปีนี้นะครับ แล้วก็ขอให้อยู่เป็นเพื่อนของเราไปตลอดเลยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เจริญเจริญด้วยกันมา
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับรดน้ำเองรดได้นะครับ
ใช่
อายุหมื่นหมื่นปี งานปังๆนะ จบนี่แล้วเดี๋ยวรอ
เอส
ให้มี referral เยอะๆนะ อยู่
อายุหมื่นหมื่นปีหมื่นหมื่นปี ทรัพย์สมบัติถ้าไม่ได้ใช้ก็ไม่ให้น้องนะ ครับผม
นะครับ ดูแลกันมาขอบคุณมากครับผมน้อง ขอบคุณนะครับพี่ครับอายุสุขภาพแข็งแรงนะครับ
อาจารย์บอสนี่เป็นที่รักและเคารพของลูกศิษย์นะครับ
กิจการร้านแม่งเจริญรุ่งเรืองนะครับพี่ตู่มันเป็น กิจการร้านผมเจริญรุ่งเรืองนะครับ
ที่นอนหมอนมุ้งก็ขอให้ดีเลิศดีเลิศดีเลิศ
ครับผม
ขอให้พี่ทั้งสองคนนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ กิจการเจริญรุ่งเรืองนะคะมีลูกค้าเยอะๆสวยวันสวยขึ้นนะคะ รอด้วยนะคะ
สบายๆนะงานน้อยๆเงินเยอะๆเวลานอนเยอะ
อยากนอนเยอะๆมากค่ะตอนนี้ไม่เท่าไหร่ค่ะ
ๆขอให้พี่เช็คเจริญรุ่งเรืองนะ ครับวันนี้ happy ได้มียอดดีๆเนาะ
ปังๆ ร้อยล้าน แข็งแรงนะคะ
แข็งแรงกิจการร่ำรวยนะครับผมมีร้อยล้านพันล้าน
ขอให้งานดีๆเงินดีๆนะครับ
ขอบคุณครับ
สุขเยอะๆทุกคน
ครับพี่ครับเฮงๆนะพี่ครับ ขออนุญาต
ซนมากเลยเด็กๆเนี่ย
พี่เจ๊บอกแล้วว่าเดี๋ยวมีงาน
โอ้ยไม่ต้องห่วง
เอาสวยๆเนี่ยให้ยืนตรงนี้ก่อนเดี๋ยวถ่ายให้ ดอกไม้เด่นมากเลยพี่เดียม
เนี่ยนะอายุร้อยล้านพันล้านเลยนะ
แล้วก็ขอบคุณพี่ๆนะคะ แล้วก็น้องทำอะไร ขอให้รักกันนานๆนะคะ จนชั่วลูกชั่วหลานมีหลานไวๆนะคะ
ไม่ถามก็ไม่มา
ขอให้พี่ตู่กับพี่หนู สุขภาพแข็งแรงนะครับ เป็นพี่ที่น่ารักแบบนี้ตลอดไป
มาดู 3,000 แล้วใช่ไหม ปล่อยแล้วใช่ไหมปล่อยแล้ว ค้างไว้หน่อย
พี่หนู
กิจการรุ่งเรืองนะคะ
ขอบคุณค่ะเช่นกันนะคะ
เพียง
ครับ
ผมร้อยร้อยล้านพันล้านเลยพี่ให้ธุรกิจผมด้วยครับ
ยอดกระโดดแล้วกัน
จ้า มีงานดีๆใน OMEGA
ของเขาสวยหรือเปล่าของเขาสวยหรือเปล่า
สวยสวย ไม่มุมนี้ได้พอดี
สุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งคู่นะครับธุรกิจเริ่มเจริญรุ่งเรืองครับ
เข้ากล่อง เจริญรุ่งเรืองใน OMEGA เลยนะ
ยอดเติมพวกกระสุนเงินปังเลยนะคะ
โอเค
คู่บ่าวสาวอยู่กันนานๆนะครับ
เฉพาะใน OMEGA นี่แหละครับพี่
ท่านไหนยังไม่ได้รดน้ำ ครับผม DNA นะครับ
ครอบครัวมีความสุขนะแข็งแรงนะ
เอาพี่แหม่มทำไม่ได้ใช่ไหม
โกง
จิบโอมด้วย
โกง
พี่หนูขอให้แว่นพี่นะฮะอุ้ยไม่ใช่ทางนี้ดิแหม มีความสุขมากๆพี่ เตรียมมา
เบา
นี่แหละนี่
เฮงๆค่ะเฮงๆค่ะรับทรัพย์ค่ะ
มาไม่เป็นแฉกนั้นเลย
โอเค
เรายืน เลยยืน
ขอให้ทุกคนเจริญร่ำรวยนะคะกิจการยอดพุ่งกระจูดร้อยล้านพันล้านนะคะกินใช้ไม่หมดทั้งอนาคตและปัจจุบันนะคะ
ก็ยินดีเนาะที่เป็น DNA นะอยู่ด้วยกันมา1 ปีกว่าๆเนาะที่เราอยู่ด้วยกันมาก็เหมือนเราเป็นครอบครัวเดียวกันเนาะก็ สิ่งใดที่เราอาจจะพลาดพลั้งทำมากน้อยไปก็เราก็อย่าถือโกรธกันเนาะแล้วก็จะอยู่ด้วยกันมีความสุขเนาะแล้วก็ขอให้กิจการทุกๆคนเนี่ยเจริญรุ่งเรืองนะปังๆนะครับมี referral กันเยอะๆแล้วก็พัฒนาบริหารกลุ่มของ OMEGA ให้ก้าวไกลเนาะจะมีสมาชิก 75 คน 100 คนเลยนะครับ
ขอบคุณ
นะ ก็อีกอย่างหนึ่งที่พี่หนูและพี่ตู่อาจจะฝากเนาะก็คืออาจจะอยู่กันถึงแค่สิ้นเดือนนี้เนาะ
ไม่ดีเลย
ก็จะหมดเวลาของเราทั้งสองคนเราก็จะขึ้นสวรรค์เราก็จะขึ้นสวรรค์
พี่จะออกจากนรกไปทำไม
อันนี้มันโลกมนุษย์
นี่ DNA ไม่สามารถแยก สกัดออกจากกันได้
ไม่ได้ก็เดี๋ยวก่อนถ้ามีโอกาสมา support ได้ก็จะสละเวลามา support เนาะเพราะว่าถ้าเกิดจะไม่มี chapter ก็อาจจะขอแล้วมา support ต่อถ้ามีเวลาไป เราก็จะไปนะครับก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับสำหรับความรักเนาะแล้วก็ความจริงใจเนาะให้กันและกันนะครับก็ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ